ประวัติหมู่บ้านโตแฮโดยสังเขป หมู่บ้านโตแฮตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยแยกมาจากหมู่บ้านโก๊ะมอคี ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด มีนายจ่าเจเป็นผู้นำราษฎร เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงสกอ มี สิบเจ็ด ครัวเรือน พูดอ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้ นับถือศาสนาพุทธ และประกอบอาชีพเกษตรกรรม บ้านโตแฮตั้งอยู่บนไหล่เขา พื้นที่ลาดชัน อยู่ติดชายแดน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาด้านความมั่นคง ชาวบ้านขาดการศึกษา การคมนาคมยากลำบากมาก ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทางราชการได้เข้ามาจัดตั้งศูนย์การเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนขึ้น และเปิดทำการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นไป